เรื่อง มหาสมุทรสุดหัวใจ บทที่ 21 จัสมินยังคงมาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครกับนักศึกษาชาวหอพักคนอื่นๆเหมือนทุกวัน แต่วันนี้พิเศษกว่าวันอื่นก็ตรงที่เธอได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สำคัญ คือจับตามองดาวุนไว้ทุกฝีก้าว หากคุณหมอคนสวยคลาดสายตาไปเมื่อใด ให้แจ้งร้อยเอกเอลาโนโดยเร็วที่สุด วันนี้คุณไม่ไปช่วยงานสวัสดิการเหรอคะ ดาวุนถามด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยพอใจนัก ขนาดเธอพูดขู่ไปแล้ว สงสัยจัสมินอาจจะไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับทหารเหล่านั้น งานช่วยเหลือแพทย์เป็นงานที่ละเอียด แถมยังไม่ค่อยมีคนอยากทำ กลัวเลือด กลัวเชื้อโรค ตามประสาผู้หญิง ขาดโบนิตาไปคนนึงแล้ว ฉันก็เลยอยากมาช่วย ส่วนงานสวัสดิการใครๆก็ทำได้ค่ะ คุณไม่คิดจะไปส่งเพื่อนคุณหน่อยเหรอคะ คุณหมอรู้เหมือนกันเหรอคะว่าโบนิตาจะเดินทางวันนี้ ค่ะ ผู้พันเดินเซบอก ดาวุนหลบตา จัสมินไม่อยากหาเรื่องดาวุนมากนัก หากเจ้าหล่อนเป็นนักฆ่าสาวจริงๆ แล้วนึกโมโหเธอขึ้นมา เธอคงไม่ได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่หาน้องชายอีก เอาแค่หอมปากหอมคอให้หายคันหัวใจก็พอ ฉันไม่อยากไปเกะกะทหารอยู่กันทั้งกองทัพ โบนิตาคงไม่เป็นอะไรไปง่ายๆ แถมกองทัพไทยก็อยู่ใกล้แค่นี้ หากพวกกบฏคิดจะทำอะไรไม่ดี กองทัพไทยก็คงไม่อยู่เฉยแน่ จัสมินขู่กลับบ้าง แล้วสรุปเพื่อนคุณเดินทางยังไงกันแน่ เฮลิคอปเตอร์น่าจะปลอดภัยที่สุด เหมือนกับอาจารย์ชาวตะวันตกไงคะ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่สนามกีฬา ลอยฉิวขึ้นไปบนฟ้า ไม่กี่อึดใจก็ถึงบ้านเกิดเมืองนอน ตกลงเธอจัดการได้แน่นะ ดาเนีย เสียงนายใหญ่ผู้ว่าจ้างให้เธอทำงานสำคัญนี้ ดังผ่านสายโทรศัพท์ คุณก็รู้ว่าฉันไม่เคยทำงานพลาด ขนาดที่ซ่อนขององค์หญิงเธอยังไม่รู้ แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไง แถมตอนนี้กองทัพจากประเทศไทยก็เข้ามาวุ่นวายอีก คนที่ตั้งใจซ่อนคงไม่ปล่อยให้คนหาเจอง่ายๆ ฉันไม่เสียเวลาหรอกค่ะ เพราะจะซ่อนที่ไหนมันไม่สำคัญ สักวันก็ต้องออกมาอยู่ดี รอดักยิงข้างนอกสบายๆดีกว่า เธออย่าลืมว่าเราไม่ต้องการปลงพระชนม์ แต่ต้องการเป็นตัวประกัน ทั้งทหารของกองทัพ แล้วก็ทหารองครักษ์ จะไปลักพาตัวองค์หญิงมาได้ง่ายๆด้วยวิธีการไหน แต่ถ้าทำให้ได้รับบาดเจ็บ ก็ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล แล้วการลักพาตัวคนจากโรงพยาบาล มันทำได้108วิธี แล้วสรุปองค์หญิงจะออกจากมหาวิทยาลัยมายังไงกันแน่ ถ้าเกิดเธอพลาด คนของฉันจะได้เตรียมขนาบอยู่ข้างนอก ดาเนียนิ่งเงียบ เธอมั่นใจว่าจัสมินคงจะรู้แล้วว่าเธอเป็นใคร2 วันก่อน เธอรู้สึกว่าที่โบนิตาเอาแต่เก็บตัวอยู่ในหอพักมันแปลกเกินไป เธอจึงลอบเข้าไปในห้องพักของตัวเอง แล้วก็พบว่าห้องของเธอถูกทำความสะอาด ไม่ต้องไปสอบสวนแม่บ้าน เธอก็มั่นใจว่าต้องมีคนรู้ความลับของเธอแน่แล้ว ไปทางเฮลิคอปเตอร์ ดาเนียมั่นใจว่ามันคือแผนซ้อนแผน จัสมินแสร้งบอกว่ากัญญาวีจะไปทางเฮลิคอปเตอร์ เพื่อให้เธอคิดว่ามันคือการโกหก แต่จริงๆแล้วที่จัสมินบอกมันคือความจริง เหตุผลที่สำคัญอีกประการ คือให้เจ้าหญิงนั่งรถของกองทัพฝ่าขบวนกบฏออกไป มันเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงมากเกินไป กัญญาวีปลอมตัวเป็นทหารในกองทัพอัลปา นั่งรถของกองทัพไปพร้อมกับพันเอกปาทีและทหารอีก2 นาย ไปตามถนนสายหลักของมหาวิทยาลัย โดย10 นาทีก่อนหน้านี้ พันเอกยอนเซและร้อยโทยิปซัมได้พานางข้าหลวงชื่อฮารี ซึ่งกำลังปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงลาเซล ส่วนเจ้าหญิงลาเซลก็กำลังปลอมตัวเป็นหญิงชาวไทย ผู้กำลังจะถูกส่งตัวกลับประเทศ ไปยังสนามกีฬาของมหาวิทยาลัย เพื่อตบตาวายร้ายสาว ไม่ต้องกลัวนะครับคุณกัญญาวี คุณไม่ใช่เป้าหมายของดาเนีย พอผ่านตึกคณะแพทย์ คุณจัสมินกับเอลาโนจะหาทางพาตัวหมอดาวุนให้มาบังเอิญเห็นคุณปลอมตัวนั่งรถไปกับกองทัพ ถ้าเธอคือดาเนียจริง เธอคงจะรีบไปที่สนามกีฬาเพื่อซุ่มยิงฮารีที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงแน่ พันเอกปาทีเล่าความซับซ้อนของแผนการให้ฟัง กัญญาวีเข้าใจดีว่าในแผนการนี้เธอต้องปลอมตัวเป็นทหาร ฮารีปลอมตัวเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงตัวปลอมแกล้งปลอมตัวเป็นกัญญาวี ส่วนเจ้าหญิงลาเซลตัวจริง ปลอมตัวเป็นทหารนั่งมาในรถของกองทัพเช่นเดียวกัน แล้วเราจะผ่านการปะทะหน้ามหาวิทยาลัยไปได้ยังไง กัญญาวีไม่ได้เป็นห่วงตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่ห่วงเจ้าหญิงลาเซล ซึ่งบัดนี้กำลังปลอมตัวเป็นทหารหนุ่ม รูปร่างกำยำสันทัด นั่งอยู่ในรถของกองทัพด้วยกัน หากมีการปะทะเจ้าหญิงก็อาจเป็นอันตรายได้ ผู้พันยอนเซขอความช่วยเหลือจากกองทัพไทย ให้นำรถมารอรับพวกเรา ห่างจากหน้ามหาวิทยาลัยไม่เกิน2 กิโลเมตร และนายพลบาสจะประกาศแจ้งให้พวกกองกำลังกบฏหน้ามหาวิทยาลัยให้เปิดทางให้ แล้วก็จะนำรถถังไปปิดทางไว้ด้วย ถ้าฝ่ายนู้นไม่ยอมเปิดทางให้ล่ะคะ กัญญาวีชักหวั่นใจ จะเปิดทางให้หรือไม่ไม่สำคัญ เพราะรถคันที่วิ่งออกทางประตูหน้าไม่ใช่รถคันนี้หรอกครับ อ้าว มันยังไงกันคะนี่ กัญญาวีงง เธอคิดว่าเธอเข้าใจแผนการอันซับซ้อนดีแล้วเสียอีก ประตูข้างมหาวิทยาลัยที่ปิดตายมานาน จะเปิดใช้เป็นกรณีพิเศษ เรียกว่ายังไงดีล่ะครับ คือถ้าให้พูดตรงๆก็คือ พวกเราจะลักลอบเปิดประตูข้าง แล้วพาพวกคุณไปส่งที่รถของทหารไทย จากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงอีก แล้วฉันจะถูกส่งตัวกลับประเทศเลยหรือเปล่าคะ ทหารไทยจะไปส่งคุณที่วังหลวง ทางสำนักพระราชวัง ยินดีให้คุณพักอยู่ที่นั่น จนกว่าคุณจะตัดสินใจได้ ว่าจะอยู่ที่อัลบาต่อ หรือจะเดินทางกลับประเทศไทย จัสมินแกล้งทำลับๆล่อๆ ฉุดจูงเอลาโนจากโถงใต้ตึกคณะแพทย์ ออกมาคุยกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมถนนสายหลักกลางมหาวิทยาลัย เพื่อเรียกร้องความสนใจให้ดาวุนตามมา แล้วก็เป็นไปตามคาด แม้ดาวุนจะไม่ได้ออกมายืนที่ริมถนน แต่จัสมินก็เห็นเธอแอบดูจากโถงตึกคณะแพทย์ ไม่ไกลจากจุดที่เธอยืนนัก เอลาโนแกล้งทำเป็นห้ามไม่ให้จัสมินชะเง้อมองไปตามถนน ยิ่งทำให้ดาวุนยิ่งสนใจคนทั้งคู่ จนกระทั่งรถของกองทัพคันหนึ่ง แล่นผ่านหน้าตึกไปอย่างช้าๆ ดาวุนก็เห็นกัญญาวีที่อยู่ในชุดเครื่องแบบทหารนั่งไปในรถคันนั้นด้วย และราวกับจงใจ กัญญาวีก็ดันทำหมวกหลุดออกจากศีรษะ ผมยาวสลวยออกมา จนเห็นใบหน้าได้ชัดเจนไม่ผิดเพี้ยน ก่อนที่เจ้าตัวจะรีบใส่หมวกและเก็บผมด้วยความระแวดระวัง เพราะมัวแต่จับจ้องอยู่ที่กัญญาวี ดาวุนจึงไม่ได้สังเกตเลยว่า ทหารผมเกรียนอีกสองคนที่นั่งฝั่งตรงข้ามกับกัญญาวีนั้น คนหนึ่งคือเวทูล ทหารองครักษ์ประจำตัวเจ้าหญิงราเซล และอีกหนึ่งนั่นก็คือเจ้าหญิงราเซลที่เธอเคยปะทะฝีมือมาแล้วก่อนหน้านี้ พอรถผ่านไป จัสมินกับเอลาโนก็หันไปมองที่จุดที่ดาวุนแอบยืนดูเมื่อสักครู่ แต่ก็ไม่พบ ทั้งสองรีบเดินตามหาตัวเธอจนทั่วตึกคณะแพทย์ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา เอลาโนรีบรายงานให้ยอนเซกับปาทีทราบทันทีว่า ดาวุนน่าจะกำลังเดินทางไปที่สนามกีฬาของมหาวิทยาลัยแล้ว สถานการณ์ที่ประตูหน้าและประตูข้างของมหาวิทยาลัยสงบเงียบ ฝ่ายกบฏคงไม่อยากมีปัญหากับกองทัพของต่างประเทศและสหประชาชาติ พอส่งกัญญาวีเจ้าหญิงราเซลและเวทูลขึ้นรถของทหารไทยเรียบร้อยแล้ว ปาทีก็รีบกลับไปสมทบกับยอนเซที่สนามกีฬาของมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาได้สั่งให้ลูกน้องวางกำลังจนทั่วพื้นที่ และคอยจับตาดูบนดาดฟ้าและระเบียงของตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์มากเป็นพิเศษ เพราะมันเหมาะกับการตั้งปืนซุ่มยิงระยะไกล หรือที่เรียกว่าสไนเปอร์มากที่สุด พร้อมไหมฮารี ยอนเจเอ่ยถามเพื่อนร่วมทีม เพราะงานนี้เธอน่าจะเป็นคนที่เสี่ยงชีวิตมากที่สุด ฉันเชื่อมือพวกคุณค่ะ แต่ถ้าฉันไม่รอดก็ถือว่าตายในหน้าที่แล้วกันนะคะ แล้วเมื่อไหร่ฮอจะลงมาสักทีล่ะพี่ ลมพัดแรงกระโปรงปลิวแบบนี้ เดี๋ยวแม่ดาเนียก็จับได้พอดี ยิปซัมซึ่งแต่งตัวเป็นทหารหญิง ยืนขนาบข้างฮารีที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงลาเซล นักฆ่าสาวน่าจะตายใจว่าผู้หญิงผมยาวที่ใช้ผ้าคลุมปิดบังใบหน้านั้นไม่ใช่กัญญาวี แต่เป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ ส่วนทหารหญิงรูปร่างตันๆข้างๆนั้นเป็นองครักษ์หญิง รอจนกว่าเวทูลจะรายงานมาว่าองค์หญิงอยู่ในความคุ้มกันของทหารไทยแล้ว จากนั้นเราจะสั่งให้ฮอบินกลับไป แล้วก็กระจายกำลังตามจับดาเนียให้ได้ ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากหอพักหญิงเท่าไหร่ แถมนายพลปานก็ไม่รู้เรื่อง ป่านนี้คงเฝ้าระวังแต่ที่ประตูหน้า มันจะไม่เสี่ยงไปเหรอคะผู้พัน เอลาโนกับปาทีน่าจะจัดการได้ แต่เชื่อเถอะ ทันทีที่ดาเนียเห็นว่าคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เจ้าหญิง ทางเดียวที่เธอจะทำก็คือหนี โลมาหนุ่มเรียก YC YC ตอบรับ VIP เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อย VIP ปลอดภัยดี จัดการตามแผนได้ ยอนเซรู้ว่าเจ้าหญิงรวมถึงกัญญาวีปลอดภัย เขาก็โล่งใจ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องจัดการ โอเค สั่งฮอกลับไปได้ ทันทีที่เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนตัวออกไป ฮารีก็ปล่อยให้ผ้าคลุมหน้าสีดำที่ใช้โพกศีรษะอยู่นั้นปลิวไปกับแรงลม ก่อนจะเปิดกระเป๋าเดินทางและคว้า M16 มาถือไว้ในมือ ปังปังปัง มีบุคคลปริศนาซุ่มอยู่บนระเบียงของตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ ตอนนี้กำลังหลบหนีไปทางทิศตะวันตก เสียงวิทยุของปาทีรายงานให้ทหารระดับผู้บัญชาการทุกคนได้ทราบ ตามหาตัวให้เจอ หาจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตาย ยันเซสั่งกองกำลังให้กระจายหาตัวดาเนียให้พบ